ครับพี่น้องมื้อนี้สาวรุ่งนภาสิพามากินต้มหอยตำบักหุ่งโอ้โห ถาดบักใหญ่เลยต้มบักหอยเพิ่นเนาะเอ้ย เบิ่งตำบักหุ่งบัดนี้โอ้โหแซ่บดากแซ่บผมว่านี่โอ้ยเผ็ดตา
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ช่องรุ่งนภา ชาแนล สิพาพี่น้องมางมบักหอยนะจ๊ะพี่น้อง ดูบรรยากาศ ใส่หมานบ่บักหอยได้หลายบ่
ผมให้น้ำมันใส่
หาแนวใส่ก่อน ใส่กระสอบเลยพี่น้อง ใส่ได้หลายบ่บักหอยอ่ะ พี่พี่น้อง หลายบ่หอย
หลายครับ
คิดอยากกินบักหอยพี่น้อง ทีมงานพี่น้อง
ขาสั่นพอดีได้ป่ะ
ทีมงานมางมหอย งมน้ำไต่สะพานลิงนี่แหละพี่น้อง ได้หรือเปล่าครับ งาใหม่ก็หลายหลาย
เดี๋ยวแล้วสองเทคนิค
อุ้ยได้อยู่เด้อล่ะ คิดอยากบักหอยพี่น้อง เบิ่งกระสอบ <laughs> เอากระสอบมาใส่เลย แมงน้ำคั่นบ่ล่ะ ใหญ่บ่ พอกินนี่ล่ะพี่น้อง เขาป่าเขาดงแหล้ว คิดอยาก งมหอย มา ได้แล้วพี่น้อง ลมเย็นเย็น ใส่อันบ่าวมอดคือบ่เว้าแหน่
เอานี่
มาเล่นน้ำ ใส่หน่วยใหญ่บ่ ได้กินพอได้กินพอได้อยากได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย หางมบักหอย
เลิกป่ะนี่ ฮะ
น้ำบ่เลิกดอกปานใด แต่ว่า
ว่าปันไดดอก เที่ยงขาตุ๋ย
ไปห้าวพี่น้อง ทีมงานหาหอย <laughs> มันมานได้กินได้อยากหาหยังกะมานเมิดละคนมาน เก็บแล้ว หอยเยอะเลย เดี๋ยวพี่น้อง เอาขึ้นจากน้ำแล้ว มันอยู่ในอหย่างนี่
โอ้ย
ไหนบีโชว์ดิ ได้หอยเยอะไหม
กินก็ดี
เบิ่งกระสอบใส่บักหอยพี่น้อง
กินก็ดีดี
ไปแล้วเอาลงไปแล้ว
มาพี่น้อง เห็นบักหอยแล้วพี่น้อง
โอ้ย
ใหญ่ด้วย <laughs> ใส่ได้จังหน่วย
บีเอา
เอากระสอบไปใส่เร็ว
ไปไหมไปไหมไปไหม
เร็วๆ ไปเร็ว
โอ้โห คืดอยากพี่น้อง งมหอย หลายบ่เฮ้ย
มันไหล
เนี่ยมันลอยหนีไปสองตัว
น้ำมันขึ้น
น้ำมันขึ้น
เต็มสอบนี่ก็พอละ
<laughs> เบิ่งกระสอบโหลดพี่น้อง <laughs> เอาสอบมาใส่หอย <laughs> เอ้ย อยากหาอยากหากิน มาพี่น้อง เอาขึ้นละ มีหอยบ่ล่ะ
ง่าย
หอยหน่อยพี่น้อง เอาขึ้นจากน้ำ โอ้ยหอยจูบตัวนี้ แม่นบ่วะ
ๆนู่นนู่นออก ฟ้าตัวใหญ่
น้ำเลิกบ่ล่ะ
กุญแจเลย
เอาน้ำกิ่งใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง
อืม
คือบ่เว้านำพี่น้องเนี่ยบ่าวมอด
บ่มีแห้งเว้า
เป็นหยังคือบ่มีแฮง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็อั่นบ่มีมื้อหยุดเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้มีเวลาก็เลยอยากกินบักหอยนำก็เลยพากันมางมหอย
นะ
ตรงนู้นน่ะ
ดี อุ้ยหางฟังเต็มเลยว่ะ หลายคัก เหี้ยนี่มาลงมาไทยนี่เบิ่งนี่ นะ ยังสิให้เบิ่ง พุ่นน่ะ เห็นบ่ล่ะ
อันนี้เราเอาไปเฮ็ดหยังกินบ่หมอด
อยู่เห็นอยู่นี่ ต้มจิ้มแจ่วตำบักหุ่งถาดใหญ่ๆ
แม่นบ่ ไผสิหาบักหุ่งถ่า มา ปาด
โอ้โหจุ่มนี่ไหม
หลายบ่บ่หมอด ปาด พี่น้อง บ่อึดแนวกินคันแต่หาพี่น้อง <laughs> เอากระสอบมาอั่นใส่หอย <laughs> งมเอาข้างอั่น บ่อน้ำเนาะจ้ะมื้อนี้ก็เป็นเอาๆคือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้อง ผักเกษตรก็คืองามแท้วะ เอาหนูเอาไปใกล้ๆสิลูก เอากระสอบไปไกลๆเร็ว บ่มีคู่พี่น้องเอาสอบมาใส่เอา หลายคัก อะ ปาด หอยหลายคัก
หน่อยๆพุ่น
มาพี่น้อง อืม ไปพี่น้องไปเบิ่งว่าอั่นทางพุ่นเพิ่นได้หลายบ่เนาะจ้ะเพิ่นก็มาหาหอยคือเก่า เหมือนเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ะพี่น้องใส่ได้หลายบ่สองคนนี่ โอ้โหหอยใหญ่ด้วย พุ่นนะพี่น้อง ได้เต็มถุง ปาด ได้เต็มถุงปุ๋ยแล้วพี่น้องมาข้าวเดียว ใส่ พุ่นน่ะ เฮ้ย <laughs> หาหยังกะหมานเนาะ มากับคนหมาน มาจ้าพี่น้องอัน ได้บักหอยแล้วก็สิมาตำบักหุ่งเนาะจ้ะ ฝานมะละกอตำ เผ็ดค่ะ เด้อจ้าพี่น้องยิ่งเขา เห็นสุภูทุกคนเลย
ยืนเอาบ่
ถึงมาเดินฟังตำรวจ
โอ้ยลมซะเนาะกล้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้อง
เห็นว่านะเห็นเห็นแค่คนเดียว
อืมเรื่องหางปาก
อืม
แซ่บครับ ตำบักหุ่งเผ็ดแห้ง เบิ่งบ่หอย ไม่ได้เอาถุง
แค่นั้นเลย
ใช่ใช่ที่
ถุงมาพี่ลูก
ไง
เออนี่แต่ก็ลืมข้าว ถึงบ่ มาเด้อพี่น้องปองป้ายมาหากินข้าว ข้าวบ่ายให้ข้าวเที่ยงนี่เฮา
เตียงเขาเข้า
ตำบักหุ่งเผ็ดคัก
ไหนนะ
อืม
ถึงบ่ตำบักหุ่ง
ตามดอกมัน
อืมนำเลย
ยำได้ก็ได้เออ
เอาตาออกไหมน่ะ
ไม่รู้ไม่รู้จักมัน
นี่แม่
กินรวด
เดี๋ยว บ่หามันปวดหัว
อือ
สบู่บ่ อันคอยกินบักหอยอันนั่งนั่นเอามาให้มื้อนั้น ข้อยปวดหัวเลย
อย่างดีหรือเปล่า
ถึงจะบอก
กินไม่ได้ไปเนี่ย
อืม
นะ
อย่างดีหมดเลย
อร่อยไหม มันบ่มีเลยล่ะบ่มี นี่มันสิเป็นแบบเข้า ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็หยิบออก
ตำหง
รู้จักไหม
อ๋อเป็นหนวดมันนะนะ
เออเอา
ถึงหมดละ ถึงหมดละ
ถึงเกี่ยว
ป้ากินไปเลย
แต่บ่ฮู้เผ็ดค่ะ แซ่บบ่ตำบักหุ่ง พอบอกแล้วว่าหาแป๊บเดียวก็ได้กิน
เออหลายๆพอ
เผ็ดค่ะ นี่แม้แบบนี้เนี่ย แบบเข้าๆมัน ดีกว่า
โอ้
อะไร
พริกคือเผ็ดแต่
อืมพัดลมกับบ่ใส่ ได้หอยหลายหลายพี่น้อง อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด อืม
อย่าไปกินไข่มันเด้อ
ทำไมอ่ะ มันเป็นยังไง
แล้วก็กินแต่หัวมัน ดึงออกที่ที่เหลือ
สิเมา
อยากกินหอยขมไหม
กันนาลามันก็กินคือจังหอยขมอยู่นะ
มันจอยผลเนาะ
นี่แบบนี้เอาออกแล้วลูก
ต้มข้าวเดียวเดียวนี่
ไข่มันแล้วก็หัวมัน
ดีแต่ว่าบ่แย่ว่ะ ปกติมันต้องขังน้ำไว้ก่อน
แป๊บเดียวเลยเนี่ย
เนี่ยเอา
อืม
ไม่ได้หางานเลย
ข้าแกะให้ เผ็ดคักพี่น้อง
มันน้อยโพด รุ่นนี้พอดี
เพิ่งกินเพิ่งแกะหัวมันออก
อืม
ตัวยังใหญ่ เออตัวโคตรใหญ่เลย แต่มันเป็นดิน แบบนี้นะเนี่ย
ไถดิน
ตัวโคตรใหญ่เลย
ใหญ่ๆมันไม่อร่อยหรอก
มันยังบ่ทันไข่
โอ้ยเผ็ดแห้ง
จาน
ทั้งเผ็ดทั้งห่อนเลย ขอไปเลย
กินดิ เอาตัวเล็กๆเห็นไหม
อืม
แกะกันเป็นไหมน่ะ หลายคัก แกะไปเยี่ยงไว้ห้อง
หอยปังเนาะ
โอ้
มันไล่
หอยร่วง
เนี่ย คันคันมันเป็นสีทองมันจะเป็นหอยเชอรี่
อ่า
นี่เด้
คันดำเลย
ตามันเป็นแบบนี้
คันมันดำดำอะจะเป็นมันจะเป็นหอยโข่ง
นี่ไอ้เป็นยองยอง
อืม
แต่คันหอยโข่งอ่ะบ่ต้องเอาออกเลย
แต่วันนั้นน่ะซื้อหอยกับไอ้นั่นมากินพี่ก็ กินไม่ถูกนะพี่ปวดหัว
มาอย่างครับพี่เด้อ
ไม่เคย
พอกลับไปหอดห้องอัน
หอยบิด วันนั้นเรากินแค่สองตัวเราก็ยังเมาเลยวันที่กินใหม่
อืม มันติดกันดี
ตำแบบแสบ
จะตาย
อืม
แห้ง
จะตายอยู่เลยเราเรียนพอ
มาเด้อสาวกานิกาบาวสวีทมากินน้ำกันเด้อ เขาได้กินหอดเฮ็ดเจ้าของเฮ็ดงมแต่หอยเนี่ย
ต้องยำอยู่ตลอดเนาะ หยุดไม่ได้ได้ไหม
เฮ็ดแห้งตำบักหุ่ง
คันหยุดเผ็ดนะ
ๆอร่อยไหม
อร่อยมันมวนมันได้มันเดี๋ยวไปจังซั่น ไปแป๊บเดียวนะ เพราะฉะนั้นเอาแหอันอุ้มไปเลย
พม่า
พม่า เราไม่เห็นอะไรเขาบอกว่าห้ามจับปลา มันก็เดินไปอยู่
เขาก็โตกันอยู่ได้หรอ
อ่านบ่ออก
อ๋อมันบอกเพื่อนมันอยู่ เห็นมันบอกเพื่อนมันอยู่แต่มันก็เดินไปใช่ไหม มันไม่มีคนคอยดูนะ
เขาไม่ได้เขียนว่าห้ามจับปลาเขาเขียนแบบห้ามจับสัตว์ ตัวเงินตัวทองมาจับ
ตัด ตัดน้ำทุกชนิด
มาเด้อพ่อค้ากินข้าว
ผัดผักบุ้งกำลังกิน
อุ๊ย
เออ
ไปเอาผัดผักบุ้งหน่อยลูกโอ้กินข้าวจน้จะหมด
โอ ย
ก็ถึงถามว่าอะไรอยู่หลังตู้เย็น
แล้ว
เป็นที่ยิ้มเลย
ไปเอาผัดผักหน่อยเร็ว
แก้เผ็ด
เออ
เจ้าคือบ่ให้ข่อยอิ่มก่อนเดี๋ยว
เป็นผัวบ่ดีไง
อะไรกับบ่เบิ่งได้เนาะอะไรนะ ลืมเนาะ
ใช้พริกแก้ห่อนี่
ถือมาใส่เบิร์ดแล้วมา
โอ้มัน ที่เอามา
นั่นแหละมันจังแสบ
เหลืออยู่ห้าหกหน่วยเหรอเนี่ย
โอ้ยบกหุ้งกับไรเลย เผ็ดวะ
อืมเอาเดี๋ยวอีกแล้วลูก
เด้
วางเลย
ซุปเปอร์กลาง
พี่น้องแสบคักทั้งแสบทั้งเผ็ด ตอนไปกินอยู่ทุ่งหน้าเนี่ยเออ จีปลาคอไหม
อ่า เผ็ดวะ
พูดถึงถ้าเอาไม้มาเสียบเสียบเสียบแล้วก็ย่างแล้วก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยนะ โอ้ย เอาคือบอก เนี่ย เผ็ดตำบักหุ่ง บ่ไปฮอดบ้านหัวหน้าก็ได้กินบักหอย บ่ยากเลย แต่จะมีเวลาไปหา คลิปหน้าสิคือสิได้ไปหาปลาแล้วเนาะคลิปหน้า
บ้านหัวกระบือ
อืมตำบักหุ่งแซ่บคัก
ขอข้าวเพิ่ม
คันว่าเผ็ดบ่แซ่บเลยค่ะ
โอ้
ผมไม่เคยคอยหยุดกินแล้ว นี่มันหยุดไม่ได้
มันแห้งเผ็ดมันแห้งหยุดมันแห้งเผ็ดแม่บัดนี้ เขาก็แข็งแข็ง
ข้าวนี้มันต้องใส่น้ำมัน
ลูกเกี่ยว แล้วให้กำข้าวเหนียวใส่กำหนึ่ง
น้องบีหุงอยู่
ดูทำแค่นี้ก็แบบ
กินฮ้อนๆนี่แซ่บอยู่เลยเนาะ กันเย็นไปแล้วนี่โอ้
เพิ่งกินเพิ่งแกะหัวมันออก
ก็ต้องแกะก็ได้เด้อ
บ่ข่อยอยากให้ปวดหัว
หอยปัง หอยปังมันบ่เป็นหยังคันบ่แม่นหอยเชอรี่ เอาแต่ไข่น่ะมันออก
มึงไปกินไหมส้มตำเนี่ย ไม่เผ็ดหรอก
ฝากช่องน้ำเด้อจ้าพี่น้อง รุ่งนภา ชาแนล ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ